รู้จักไหมคะรายการที่ ดีเชิดชูสังคมนำคุณธรรมนำ
ตกใจเลยตอนแรกก็นึกว่าอะไร สารพัดเพื่อน
น้องรู้จักไหมคะรายการนี้ โอ้โทษทีนะคะน้องไม่รู้จักเดี๋ยวน้องพี่ไม่ต้องไป standby แล้วค่ะปิงปองค่ะ
คุณ DM มาหาฉันบอกพี่ปิงปองขอไปสารพัดเพื่อนได้ไหมอันนี้มันจริงหรือไม่ที่ขอมาแต่ผู้จัดการบล็อกทุกช่องทาง
อันนี้เรื่องอันนี้ความจริง
อย่าใส่ไลน์น้องพีพีน้องพีพีไม่ DM น้องพีพีเขาไม่ DM เลยน้องพีพีเขาไม่
กูไม่ได้ใส่ร้ายพีพีเว้ย
ฉันใส่ร้ายเธอค่ะไม่ได้
DM
ไม่หนูไม่เล่นโซเชียลมีเดีย
ใช่น้องพีพีไปเล่นโซเชียลมีเดีย
เลย
ทุกวันนี้เวลาที่น้องโพสต์อะไรเงี้ย AI เขาโพสต์ให้
กูเห็นฉ่ำกูเริ่มเห็นฉ่ำ
เราตั้งค่าจาก AI
AI เอาไว้
เหมือนพระสองคนยืนคุยกันจริงๆตอนนี้
แล้วพี่พีเศร้าเลยอ่ะนี่
ที่เขาแข่งกับ The Voice UK
แล้วกูชอบมากนั่งแต่งหน้าอยู่พีพีเดินมา
อ๋อรู้แล้ว
ก็แกะเกาะแกะแล้วมันเห็นผิวว่าพีพีแบบผิวขาวมากเดซายเดินมาหนูผิวหนูละเอียดเหมือนพีพีเลยจ้ะ
พีพีเศร้า
ก่อนนะพีพีเศร้าเลยอ่ะต้องเดินไปเติมอ่ะ
เขาบอกว่า
คือไม่กล้าอยู่ใกล้เลยเนี่ย
น้องพี่อะผิวละเอียดเหมือนหนูเลย
นี่อย่าบอกนะว่าต้องไปฉีดผิวหรืออะไรเลยอ่ะเพราะว่ามันกระทบผิวแบบเนี้ย
ใช่
คุณคะคุณขาเดี๋ยวผิวฉันลอกค่ะ
เดี๋ยวสีหลุด
ฉันลงมาหลายรอบอ่ะ
จะถามเคล็ดลับว่า
สมิง ถามเคล็ดลับ
ทำยังไงให้มันแบบพอง
ค่ะ
ใช่ไหม
คิดดีทำดีดื่มน้ำเปล่าเยอะ
ไม่ได้อยากมึงค่ะ หนูต้องศึกษาเรื่องเกี่ยวกับผิวกับคริสติน่าแซ่แต้เพราะเขาเป็นศิลปินระดับโลก
ๆได้ ได้ค่ะ เขาเพิ่งมีแฟนมีตไป
ใช่
World Tour ไป World Tour
World Tour จาก World Tour
อันนี้เพิ่งกลับมาจากคองโกนะมั้ง
อันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เล่นในบ้านเกิด ปกติเขาฮอลลีวูดหมด
ปกติคือแบบ production นอกเท่านั้น
ฮอลลีวูด
ใช่ค่ะ
ที่เห็นเขาพูดเนี่ยเขาพูดได้แค่คำเดียวคือใช่ค่ะ ต้องขอล่ามด้วยล่าม
พีพีเศร้าเลยอ่ะเศร้าเดินร้องไห้ไปแล้วเนี่ย